ชาญชัย เป็นยังไง ชาญชัยเป็นยังไง อาการเป็นยังไง
FC เลยอ่ะ
ฮะ
ลูกนอนพี่
อะไรนะ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
ลูกนอนลูกนอนครับ
ลูกโดนนะแล้วก็จะขึ้นกล้องทำเหี้ยอะไร <laughs> เออนอนก็นอนดิแล้วจะขึ้นกล้องทำไม
FC กำลังจะลงไลฟ์แล้ว
เอออ๋อแต่ว่าขาดไม่ได้ละขาดไม่ได้ละ ข้าต้องเอากับเขาหน่อยละ ถ้าเห็นเขาเด้งขึ้นมาละเอาหน่อยละ
เออ
ข้าต้องมีละถ้าพูดมาคุยอยู่จังหวัดอะไร
กรุงเทพบางขุนเทียน
แล้วพูดดังไม่ได้ด้วยแบบต้องกระซิบด้วยนะ แล้วกูก็ต้องเอาหูเข้าไปเอียงอะกระซิบแล้วดังไม่ได้นะ ดังไม่ได้นะ
ขอสี่เกียร์เลยขอสองเกียร์สองเกียร์
แค่นี้ลูกก็จะตื่น <laughs> โอ้ยยังขอเกียร์อีก แค่นี้ก็จะตื่นแล้วนะ
ขอสองเกียร์เลย
สองเกียร์อีซู
ตู้เดียว
รีแม็กรอนิว
อ่า
น้ำเงินอิมเบซ่าใช่ไหมที่จะขอที่เอาตัวนี้ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ใช่ไหมที่จะเอาเนี่ย
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นน่ะใช่เลย
แล้วถ้าแฮดไปถ้าลูกตื่นเนี่ยนะเขาไม่รับผิดชอบนะเขาไม่รู้นะ <laughs> เขาไม่เกี่ยวเองนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อหนึ่งชื่อหนึ่ง
เนี่ยแล้วมันกระซิบไอ้เหี้ยคนอื่นอะไรใครก็ไม่ค่อยได้ยินกันด้วยไอ้หนึ่ง
ว่าไงครับ
อยู่จังหวัดอะไร
กรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพใช่ไหมมีเขตไหมกรุงเทพมันเป็นเขตใช่ไหมล่ะ
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนอ๋อฝั่งธนฝั่งธนใช่ไหม
ฝั่งธน ใช่ครับผม
เขาเรียกว่าฝั่งธนใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แน่แน่ <laughs> พูดเพราะพูดเพราะไอ้หนึ่งพูดเพราะนะ นี่มีเรื่องอะไรที่มาจะมาคุยมาอะไรไหมหรือว่าไม่อยากไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะขอแค่ได้ขึ้นกล้องก็พอใจแล้วหรือไง
ขอให้ได้ขึ้นกล้องก็พอใจแล้ว
อ๋อขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆนะหนึ่งเอ้ยเดี๋ยว
FC
มีสติกเกอร์จะส่งไงดีวะ
สติ๊กเกอร์อะไรอะ
สติ๊กเกอร์กูเนี่ยแหละจะแจกเนี่ยแหละเดี๋ยวว่าเอ้ยถ้าคนคุยกับเราแล้วเราต้องมีอะไรให้เขาหน่อย
อ๋อ เอาดิไหนอะ
เอาไหม
เอาสิ
เหรอ แล้วลูกกี่ขวบแล้วลูก
4 เดือนเอง
อ๋อเพิ่งไอ้นี่เลยเพิ่งออกเพิ่งไอ้นี่เลยนะ
เดี๋ยวเอาให้ดู
แหมไอ้นี่เขาพยายามจริงๆนะแล้วก็ไม่ต้องขึ้นกล้องอ๋ออุ้ยโอ้โหฮ่าแล้วสองคนด้วย ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง
ฮะ
มึงนอนเถอะ <laughs> นอนเลยมันไปนี่มันนะ เดี๋ยวมันจะตื่น
ฮะ
นะฮะสงสารเดี๋ยวมันเราร้องเลยนี้ถ้าตื่นเลยร้องเลย
คุยเบาๆให้
ไม่อยากจะคุยอยากจะพูดเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่คำมันในวันไลฟ์วันเดียวเราก็ยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็มาอีก ไอ้หนึ่ง
เอาขอสักเกียร์เอาออกไม่ต้องว่าวนะไม่ต้องเกียร์ว่าวนะ
แล้วมันดังอ่ะแล้วมันในนี่ทำไง
เดี๋ยวหรี่เสียงเขาที่
แต่ก็จะเอาอ่ะจะเอาให้ได้ละขอสักเกียร์นึงละฮะ
เอา ขอสักแซด ขอสักแซดนึง
เกียร์หนึ่ง แก๊กเกียร์มันแข็งแฮดฮิวเนี่ยมันดังวะล่ะ
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าเขาตื่นนะเขาไม่เกี่ยวนะถ้าตื่นเขาไม่เกี่ยวนะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ทักทายคนดูหน่อย380คนจากแอปสีดำหนึ่งรายงานตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
คือชันชัยกำลามันครับ อยู่กรุงเทพบางขุนเทียน
แล้วก็พูดเบาด้วย อ่ะเขาพูดเบาด้วยแล้วใครจะฟังก็รู้เรื่องอ่ะ
ขณะนี้เวลา
บอกแอปสีฟ้าเลยฮะ
22 นาฬิกา ขณะนี้
ฮะ
ขณะนี้เวลา
อะไรอะ
22:14 น.เหตุการณ์ปกติครับ
ไอหนึ่งยังดูดด้วยปะยังมีดูดมีอะไรปะ เติมอะไรปะ <laughs> ไอหนึ่งไม่ได้ดูดนะ
ดู อ้วนขนาดนี้
อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนนะ
บางขุนเทียนบางขุนเทียน
บางขุนเทียน เออจะได้บอกสอนอบางขุนเทียนให้เข้าไปบ้านอยู่ที่ไหนเลขที่เท่าไหร่ เลขที่ <laughs> เลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่เท่าไหร่ จะได้บอกสอนอบางขุนเทียนเขา
สองทับหนึ่ง
ฮะ
เอ้ย1/2
เอาบอกเลยนะบริสุทธิ์ใจนะเก็บของ
1/2
กลางของอะไรฮะเก็บให้ดีนะบอกว่ามีลูกสองคน
ได้ เจ็บ อืม
เขามาแล้วเขาคงไม่นี่หรอกมั้ง <laughs> ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม ดีครับ
นะเออขอบคุณมากๆ
แล้วกดออกยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเอา ออกยังไงบันไลแล้วกูก็งง <laughs> ขึ้นมาได้นะออกไม่ได้ไอ้เรื่องโอ้โหตายห่าแล้วกูแล้วเขาก็อยู่ไปแหละแล้วคุยไปเดี๋ยวดูว่ากูคุยกับใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเอออยู่ไปแหละสวัสดีแอปสีฟ้านะ บอสแบด ถวายบังโกน ถวายบังโกนบอสแบด อยู่ไปเนี่ยนี่ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ ไอ้หนึ่งเดี๋ยวลูกมันจะตื่นนะ ไปเยอะเดี๋ยวเอาลงก่อนเดี๋ยวเอาลงไปก่อนเดี๋ยวกูเอาลงเองถ้ามึงไม่ลงก็ <laughs> ไม่ลงเดี๋ยวกูเอาลงเองเฮ้ยมันลงยังไงวะไหนใครพิมพ์พูดมาหน่อยเดี๋ยว <laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันหนึ่งวันไรแล้ว วันไรแล้วกู สวัสดีสวัสดีทุกคนเข้ามาดูนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะวันนี้ผมคุยกันหนึ่งหนึ่งเขามามีลูกสองคนลูกเขา4 เดือน4 เดือนแล้วสองคนด้วยนะ
มีคนนี้เหรอ
แล้วลูกเขานอนอยู่เนี่ยเขาก็ยังจะขึ้นกล้องมากับเรานะเราต้อง
อืม
เห็นถึงความพยายามของเขานะความรักของเขาหรือรักหรือเปล่ารักที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินกูก็จะกระซิบอ่ะ
พอเห็นชื่อนี่รีบกดเลย
ใช่ไหม
พอเห็นพอเห็นชื่อนี่รีบกดเข้าเลยอะชอบมากเลย
แอนดูดิ พวกเองดูแล้วกันเขาพูดอยู่ในคอแล้วก็
โบโอโจ้
<laughs> เดี๋ยวลูกก็ตื่นเขาพูดไม่ได้นะเสียงดังไม่ได้ไอ้ตัวนี้
อืม
ไอ้ตัวนี้ปิดเครื่องเลยบังรอนนอนทั้งวัน <laughs> โอ้โหปวดหัวเขาเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเดี๋ยวกูกดลงให้ เฮ้ย
อืม
กดตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ยกดตรงไหนวะเฮ้ย กดอะไรวะใครรู้มั่ง สวัสดีหลังรูป หลังรูป คือรูปนายเหรอบอสแบดสวัสดีแอปสีฟ้านะหนึ่งนี่กูพูดให้ฟังว่ามีคนเข้ามาดูเขาชื่ออะไรบ้างเนี่ยที่พูดนะที่อธิบายมึงฟังอยู่ไหมเนี่ย
อืม ฟังอยู่จ้ะ
แล้วเขาก็พูดกระซิบเหมือนเดิมนะยิ้มหวานหวานหน่อยครับพี่ชายเขาบอก
ฟังอยู่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เจมหรือเปล่าเจมพีเคหรือเปล่า กดปุ่มอ๋อเวลาจะออกกดปุ่มปุ่มไหนได้เจม <laughs> ไม่รู้เลยหาดูอยู่เนี่ย
เอ้า โจรู้จักกับป๊อก ป๊อกซีป๊อกไอ้ป๊อกอะ
ใครนะ ใคร ใครนะ
ป๊อกเก้าอะ
เอ้ยไอ้ป๊อกเก้ารู้จักดิเคยทำงานด้วยกันเอ็งเป็นเพื่อนเขาเวอร์
อ๋อเป็นพี่ชายมัน <laughs> มันทักมาบอกเนี่ย
อ๋อเป็นพี่ป๊อกกันเนี่ย ไอ้ป๊อกอยู่นี่นะโรงนมอะนะ
ไม่ใช่ป๊อกเก้าบางแสนชลบุรีดิ
อ๋อไอ้ป๊อกเก้า เป็นพี่ชายเขาเวอร์
ใช่ใช่ใช่
มันชื่ออะไรนะไอ้ป๊อกเออใช่จ้างไปรีวิวอยู่ตอนนั้น อ๋อเป็นพี่เขาเลยเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
ไอ้ป๊อกมัน
เมื่อกี้
แล้วจะคุยกันอยู่ปะคุยกับมันอยู่ไหม
เอ้าเป็นพี่ชายมันไม่คุยกับมันได้ไงก็เนี่ยคุยกับมันอยู่เนี่ยส่งคลิปให้มันดูเนี่ย
อ๋อว่าเราคุยกับผมอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยเขาจ้างผมไปรีวิวอยู่ที่ร้านเขาอะนะ
ใช่ อ๋อ
ตอนนั้นน่ะเคยเห็นคลิปไหม
คลิป
ที่บางแสนน่ะ
น่าจะเคยเห็นอยู่นะ ต้องดูจำไม่ได้
เออเขาจ้างผมไปอยู่เขาก็ชอบผมเหมือนกันแหละ
อืมโหไม่ชอบได้ไง
จ้าง
สมัย
นิสัยดีนิสัยดีป๊อกนิสัยดี
ตั้งแต่เป็น
อ๋อเป็นพี่ป๊อกเหรอ
ตั้งแต่เป็นทหารนี่ ดู ฮะ
เป็นพี่ของป๊อกเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ชายเลย
อ๋อ ขอบคุณมากมากขอบคุณมากหนึ่ง
แต่ชอบดู ดูประจำอ่ะ
เยี่ยม
คลิปตอนผู้หญิงวิ่งหนีอ่ะโคตรฮา
ขยันพูดซะด้วยนะแล้วพูดไม่ค่อยได้ยินหรอกไอ้ แล้วก็ต้องเอียงหูฟังแล้วล่ะฮะขยันนะขยันจะพูดอะ อยากจะพูดอยากจะคุยละ
เดี๋ยวลูกตื่น
ป้องนิสัยดีป้องนิสัยดี อยู่ ชลบุรีอ่ะ อ่ะแล้วหนึ่งทำอะไรอยู่บางขุนเทียนอ่ะ
ก็บ้านอยู่นี่บ้านป๊อกก็อยู่นี่แหละ
จริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนฝั่งธนเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็แล้วทำไมป๊อปไปอยู่นู่นอ่ะ
เพื่อนเขาอยู่เขาก็เลยไปอยู่กับเพื่อนเขาแถวนู้นเปิดร้านแถวนู้น
อ๋อหาที่ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปอยู่ฝั่งนู้นเลยตรงแถวชลบุรีเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ป๊อปก็รู้จักคนเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวป๊อกมันไม่รู้ปีนี้จะกลับมาเปิดกรุงเทพอีกเปล่าไม่รู้
อ๋อจะมีแยกสาขาออกมา จะมาอยู่บางขุนเทียนเฮ้ยมันร้านมันก็ดีอยู่นะ
ใช่
พวก มันก็ทำดีอยู่นะดูจากสภาพแล้วอะ เออเอาผมไปอีกมา อันนี้ไม่คิดตังค์ละไปเลยไม่เอาตังค์ละเคยไปแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยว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 ถ่ายคลิปเป็นพยานก่อนพูดว่าไงนะ
ไม่คิดตังค์พูดจริงเออบอกเหอะหอยบอกเหอะบอยป๊อกเลย ไปแน่
กี่เกียร์ถ้ามาร้านนี้กี่เกียร์เนี่ย
สามเกียร์เท่านั้น <laughs> ไปสักทีเฮ้อะเดี๋ยวลูกก็ตื่นชิบหายขยันคุยซะด้วย
สามเกียร์ กดออกไม่เป็น
ไม่รู้เอาอะไรมาคุย <laughs> ไม่รู้เอาอะไรมาคุยนักหนาแล้วเสียงดังไม่ได้แล้วหูต้องเอียงไปฟังเขาว่าเขาพูดอะไร พูดแม่งอยู่ในลำคอไม่รู้อะไรนักหนา <laughs> ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
โอเคโอเคสวัสดีครับ
บอกป๊อกด้วยบอกป๊อกด้วยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณมากจริง
ครับผม
เอาลงยังไงเนี่ยจะลงไม่ได้แล้วเนี่ยลงหลายรอบแล้วก็ลงไม่ได้มันต้องลงได้ดิวะ หนึ่งไม่ใช่มันมีคนเขานี่ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะได้คุยกับคนอื่นไปด้วยไง
เดี๋ยวออกเลยดีกว่าง่ายกว่า
เออลองเล่นกดปิดเครื่องมาเลยทุบทิ้งไปเลย